โรงเรียนบ้านแปะของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่ในชุมชนของ ผู้ปกครองที่ประกอบอาชีพเกษตรกร เพราะฉะนั้นการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนเราเนี่ย จึงจำเป็นต้อง ให้เด็กเนี่ยเรียนรู้ในความเป็นวิถีของชุมชน ที่มีผู้ปกครองประกอบอาชีพ เกษตรกรเป็นหลัก
ความสำคัญของนวัตกรรมนี้นะคะ มาจากพฤติกรรมของนักเรียนที่เห็นคุณค่าของข้าวนั้นน้อย กินข้าวไม่หมด กินข้าวเหลือ ทำให้คุณครูเล็งเห็นถึงความสำคัญ ได้มีการประชุม วางแผนและแก้ไขปัญหา โดยเราเริ่มตั้งแต่ชั้นเรียนชั้นอนุบาล เพื่อเป็นการเสริมสร้างทักษะการเรียนรู้ พัฒนาการของเด็กปฐมวัยค่ะ โดยเริ่มจากการนำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียนจากสถานที่จริง นั่นก็คือทุ่งนาของเขานั่นเอง ศึกษาเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นข้าว ระบบนิเวศที่อยู่ในท้องนา จากของจริง ที่เขาได้เห็น
แมงเต่าทองต่อยโอ้โหวิ่งอย่างสวย ครูครับมันมีแมลงเต่าทองด้วย แมลงเต่าทอง
คุณครูได้นำมาย่อส่วนทำเป็นแบบจำลองการเจริญเติบโตของต้นข้าว ได้ให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับประเภทของข้าว ได้แก่ เมล็ดพันธุ์ข้าวเหนียว ข้าวสวย และข้าวไรซ์เบอร์รี่ นำไปสู่กิจกรรมสร้างสรรค์ในห้องเรียน และขั้นตอนสุดท้ายเข้าสู่กระบวนการแปรรูปข้าว ซึ่งนักเรียนได้เสนอแนวคิดนำขนมพื้นบ้านที่มีอยู่ในชุมชน มาสร้างสรรค์ต่อยอดเป็นข้าวแต๋นรูปแบบใหม่ เพื่อเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่ง ได้ข้าวแต๋นแบบใหม่ นั่นก็คือ ข้าวแต๋นลูกเกด ข้าวแต๋นหมูหยอง จนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ที่มีชื่อว่า ข้าวแต๋นเด็กน้อย